กราบสวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านกันอีกครั้งนะครับก็กลับมาพบกับบทวิเคราะห์บอลกับทีมงาน Duballclub กันเป็นประจำกันอีกเช่นเคยและสำหรับบทวิเคราะห์บอลอีกหนึ่งคู่ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบ พฤศจิกายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังคงอยู่กับศึกฟุตบอลบราซิลเซเรียเอคู่ระหว่างโบตาโฟโกพบกับซานโตสที่สนามเอสตาดิโอนินตันซานโตสในเวลา หกนาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย สำหรับสถิติการพบกันมา ห้า นัดหลังก็เป็นทางซานโตสชนะไป สี่ นัดและเสมอกัน หนึ่ง นัดส่วนด้านสภาพความพร้อมก่อนเกมสำหรับเจ้าบ้านโบตาโฟโกของกุนซือหลุยเดคาสโตทีมอันดับ สิบ ลงเตะไปแล้ว สามสิบหก นัดชนะ สิบสี่ เสมอ แปด แพ้ สิบสี่ มี ห้าสิบ คะแนน ส่วนผลงานเกมล่าสุดบุกชนะแอตเลติโกมิไนโรไป สองประตูต่อศูนย์ในรายการลีกนัดล่าสุดทำให้ผลงาน ห้า เกมหลังสุดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง มาสภาพความพร้อมของทีมเกมนี้จะไม่สามารถใช้งานคารินยอส แบโน เคกี้ และคาร์ลอส เอดูอาโดที่ยังพักรักษาตัวกันอยู่ทั้งหมดขณะที่แผนการจัดทัพในวันนี้คาดเตรียมมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยผู้รักษาประตูเป็นโรเบโต จูเนียร์ลงเฝ้า สามแนวรับใช้เลนโซ ซาลาเวีย มาโลคาริ และวิกเตอร์ คานูลงทำหน้าที่ สี่มิดฟิลด์วางกุสตาโว บาเรโต ดานิโล ทีเช่ แพทริก เดปาล่า และชเยเน่ ซานโตสคอยประสานงานร่วมกันในแดนกลาง และให้สองมิดฟิลด์ลุกเจฟฟินโย กับกาเบรียล ปิแลสคอยปั่นเกมลุกสนับสนุนกองหน้าตัวเป้าที่คินโย โซอาเรสที่จะหาจังหวะจบสกอร์ ส่วนด้านสภาพความพร้อมทีมเยือนซานโตสของกุนซือฟาเบียนบาสโตทีมอันดับ สิบสอง ลงเตะไปแล้ว สามสิบหก นัดชนะ สิบสอง เสมอ สิบเอ็ด แพ้ สิบสาม มี สี่สิบเจ็ด คะแนน ส่วนผลงานเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมออาไวไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งในรายการลีกนัดล่าสุดทำให้ผลงาน ห้า เกมหลังสุดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง มาสภาพความพร้อมของทีมเกมนี้หมดสิทธิ์ใช้งานอเล็กกับเยฟเฟอร์สันโซเลโตที่ยังพักรักษาตัวกันอยู่ทั้งคู่ขณะที่การจัดทัพในวันนี้คาดเตรียมมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยผู้รักษาประตูเป็นจอห์นฟูตาโดลงเฝ้า สี่แนวรับใช้ลุยซานโตส ฟิลิเป้ อันดาเด เอดูอาโด บาลแมน และมาร์สันซานโตสลงทำหน้าที่ ส่วนสองมิดฟิลด์รับวางวิลเลียมมาลานเฮากับซานเดโกเอสคอยปักหลักในแดนกลาง และให้สามมิดฟิลด์ลุกกิเยเม่กามาโช บูโนโอลิเวล่า กับคาร์ลอสชันเชสคอยปั่นเกมลุกสนับสนุนกองหน้าตัวเป้ามาร์กอสเลโอนาร์โดที่จะหาจังหวะจบสกอร์ สำหรับทัศนะก่อนเกมคู่นี้สำหรับทั้งสองทีมก็ไม่เหลือให้ลุ้นอะไรแล้ว เกมนี้จึงเป็นการลงเล่นเพื่อให้จบครบโปรแกรมเท่านั้น แต่เนื่องจากโบตาโฟโกลงเตะเป็นเกมสุดท้ายในบ้านคาดว่าน่าจะมีความมุ่งมั่นมากกว่า อย่างไรก็ตามด้วยศักดิ์ศรีที่ค้ำคอกันอยู่ จึงเชื่อว่าซานโตน่าจะมาแบบเต็มร้อยเช่นกัน และจากการเจอกันมา เจ็ด เกมหลังก็เป็นซานโตที่ไม่เคยแพ้ให้กับโบตาโฟโกเลย บวกกับพกสถิติไม่แพ้ใครติดต่อกันมา สอง เกมอีก คิดว่าพวกเขาน่าจะยังต้องการรักษาสถิติที่ดีแบบนี้เอาไว้ต่อไป เพราะฉะนั้นเกมนี้ขอลุ้นเชียร์ซานโตจะเบียดเอาชนะเจ้าบ้านได้อีกแน่นอน ผลสกอร์ที่คาดไว้ซานโตชนะ สองประตูต่อหนึ่ง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์บอลจากทีมงาน Duballclub ในวันนี้ และหากว่าข้อมูลผิดพลาดหรือตกหล่นไปก็ต้องขออภัยทุกท่านมาด้วย และหากว่าท่านชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Duballclub กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ทีมงาน Duballclub ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ